ไปดูฝากฝั่งของจีนกันบ้างเพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วนะคะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาก ในซีเรียและตุรกีเข้าใจว่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้ทะลุ 20,000 ไปเรียบร้อยแล้วและคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบสัปดาห์ก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องของการไปรื้อซากปรักหักพังของ ตึกราบ้านช่อง แล้วก็พบศพผู้เสียชีวิต เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่แปลกใจเลยถ้าหากว่าตัวเลขพวกนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แต่ถามว่าเขาจะควบคุมสถานการณ์ได้เมื่อไหร่และจะสามารถควบคุมสถานการณ์ ได้เร็วเท่าที่ควรหรือไม่เนี่ยทางการจีนออกมาประกาศเลยค่ะโฆษกทางการจีนออกมาแล้วก็ชี้นิ้วไปที่สหรัฐ บอกว่าเพราะเธอนั่นแหละ เขาถึงไม่สามารถรับความช่วยเหลือที่เขาควรจะได้รับได้เพราะ เธอมีมาตรการคว่ำบาตรไม่ให้ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเข้าไปมีความสัมพันธ์กับซีเรียทำให้ไม่ว่าจะเป็น NGO เอ่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนเอ่ยหรือว่าแม้กระทั่งรัฐบาลบางรัฐบาลเอ่ยที่ต้องการเข้าไป ยื่นไม้ยื่นมือเข้าไปช่วย คนที่อยู่ในซีเรีย ที่ประสบภัยแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ย เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ เหนียวแน่นและหนักแน่นมากหมายความว่าแม้กระทั่งหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหว สหรัฐก็ยังไม่ยอมที่จะละลดเลิก แล้วก็บอกว่า ความช่วยเหลือก็ทยอยไปตามความเหมาะสมตามความพยายามของหน่วยงานและองค์กรแต่ละองค์กรได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมาตรการในภาพใหญ่ภาพรวม จีนบอกว่าคุณทำแบบนี้เนี่ยมันเห็นชัดเลยนะว่าคุณ คว่ำบาตรคนอื่นเขาเนี่ยแต่สิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้คือพื้นที่ บางพื้นที่ของซีเรียที่เป็นแหล่งน้ำมันและแหล่งพลังงาน แหล่งใหญ่ๆของซีเรียเนี่ยมีทหารสหรัฐนับพันนายเนี่ยไปประจำการอยู่ที่นั่นและครอบครองพื้นที่ถึง 80% การที่คุณไม่ต้องการให้นานาชาติเข้าไปในซีเรีย ทะลักเข้าไปในซีเรียดีกว่าทะลักเข้าไปในซีเรียด้วยความช่วยเหลือก็เพราะว่ากลัวจะไปเห็นความลับจะไปเห็น ความ คือกลัวว่าความจะแตกว่าตัวเองเนี่ยยังรักษาผลประโยชน์ทางเรื่องของพลังงานในซีเรียอยู่ จีนบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่ทำนั้นอำมหิต อำมหิตและไม่สามารถที่จะรับได้เรียกร้องให้ ประเทศทั่วโลกเนี่ยลุกขึ้นมา เลิกมาตรการคว่ำบาตรซีเรียตามคำสั่งของสหรัฐตามคำขอของสหรัฐและมติของสหประชาชาติ และหันไปให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนับล้านล้านคน ที่ ตอนนี้ยังคง 1. ขาดที่พักอาศัย 2. ขาด ปัจจัยพื้นฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ก็ไม่ได้รับเนื่องจากว่าหลังจากได้อยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรมาเป็นระยะเวลานานไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ในขนาดใหญ่ที่จะไปยก หรือไปเคลื่อนย้ายซากปรักหักพังของตึกราบ้านช่องที่มันเหลืออยู่ ศพที่อยู่ข้างใต้นั้น ก็ยังคงรอต่อไปรอการค้นพบผู้เคยมีชีวิตหรือ รอดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรกก็ไม่มีหวังที่จะได้รับความช่วยเหลือเพราะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือขนาดใหญ่ไม่มีให้ใช้ ผลมาจากการคว่ำบาตรของสหรัฐนั่นเองค่ะ